สวัสดีค่ะ นกค่ะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยงานชุมชนบ้านเราชาวไทยพวนนะคะ วันนี้นกนำซิ่นสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้ว ผืนนี้เป็นซิ่นตีนจกนะคะ ตัวซิ่นจะเป็น สีน้ำเงินนะคะ เป็นตาว่าสีน้ำเงินซึ่ง สวยแตกต่างจากที่เคยเห็นมา เดี๋ยวนกจะบอกว่าแตกต่างอย่างไรพาชมซิ่นก่อนค่ะ อันนี้หัวซิ่น สีน้ำเงิน แล้วก็อันนี้จก อันนี้เป็นงานจกด้วยลายเครือวันนะคะ จกไหม แล้วก็อันนี้ก็เป็นตาว่าสีน้ำเงินนะคะ แล้ว เชิงซิ่นที่นกบอกว่านี่จะเป็นไฮไลท์ของซิ่นตีนจกก็คือ อันนี้เป็นดอกลายมน16นะคะ สีน้ำตาล สี น้ำตาลหรือสีส้มอิฐค่ะ กับสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่นกหรือหงส์ตรงกลางสีเหลืองโดดเด่นมาก แล้วก็ตัวขอนี้ ใส่สีแดงดูใกล้ๆค่ะ ขอฟันปลาดอกหมี่ใส่จุดสีแดงแล้วก็นก อันนี้นกคาบนี้นกคุ้มนะคะ องค์ประกอบครบแบบสุโขทัยค่ะ แล้วก็สร้อยสาเรียบร้อยสร้อยสานกบอกว่าปกติจะเป็นสีเหลืองกับสี เขียวนะคะ อันนี้จะเป็นสีส้มอิฐกับสีเหลืองค่ะ ซึ่งจะถือว่าเป็นงานที่ทำมาใหม่เพื่อคุณโดยเฉพาะนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ให้มันแมทช์สมชื่อทำไมสิ่งที่นกบอกว่า ทำไมตะวะสีน้ำเงินคือ ไม่เหมือนกับปกติทั่วไปปกติตะวะซิ่นตะวะบ้านเราจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ คือทุกสี ก็จะเป็นริ้วแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าตรงกลางก็จะเป็นริ้วสีเข็นด้วย3สีนะคะ ก็คือสีดำสีเหลืองแล้วก็สีแดงค่ะ เห็นไหมคะ ปกติตะวะจะเป็นเข็นนี่3สีแล้วก็มีริ้วขอบข้าง2สี วนรอบนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ผืนที่นกเอามาให้ดูใหม่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นเข็น2สีระหว่างสีฟ้าเทากับสีดำนะคะ เห็นไหมคะ ฟ้าเทากับสีดำเพื่อให้สีมันใกล้เคียงกับสีน้ำเงินนะคะ เห็นไหมคะ นกบอกแล้ว ปกติแต่ว่าสีบ้านเราจะแบบว่าไม่ว่าจะพื้นสีอะไรตัวเข็นตรงเนี้ยก็จะเป็นสีเดียวกันหมด แต่อันนี้ออกแบบใหม่ค่ะ ออกแบบใหม่ให้มันกลมกลืนนี่เห็นไหมคะ ยิ่งนานวันนกถึงบอกว่าซิ่นบ้านเราก็จะมีความแตกต่างตามความต้องการหรือเพื่อให้มันสมดุลกับผ้า ให้ผ้ามีเสน่ห์ดูดีมากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ ก็เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยนกถึงบอกว่าอยากทำคลิปผ้าไว้เพื่อให้ผ้าอยู่ยาวนาน คนรุ่นใหม่ก็ได้ชม ของเก่าแล้วคนรุ่นเก่าก็จะได้ภูมิใจว่าเอ้ยผ้าสุโขทัยมีสวยๆแบบนี้มากมายนะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ดอกก็เปลี่ยนไปปกติ มน16บ้านเราก็จะเป็นสีดำกับสีเหลืองนะคะอันนี้ก็เป็นสีส้มอิฐกับสีเหลืองเห็นไหมคะงานก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้วันนี้นกเอาผืนนี้ไม่ชมเพราะว่ามีส่วนที่แตกต่างอยากให้มันเป็นภาพที่แบบว่าอะไรนะส่วนหนึ่งในความสวยงามติดตาตรึงหัวใจของคนชอบนุ่งซิ่นค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะคะซิ่นชอบนุ่งซิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นซิ่นภาคไหนที่ไหนนุ่งสวยงามทุกผืนค่ะแล้วได้บ่งบอกความเป็นไทยของบ้านเราแต่อันนี้เป็นซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยของแท้เป็นงานทำมือนะคะที่เราเรียกว่า จกขนเม่นค่ะ ยังมีคนทำอยู่นะคะตอนนี้อนาคตนกไม่แน่ใจว่าจะมีคนทำต่อหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบชมซิ่นที่นี่หรือมีกำลังทรัพย์สะสมได้สามารถ มาซื้อได้ที่สุโขทัยหรือเพจผ้าต่างๆค่ะต่างๆก็สามารถซื้อได้นะคะแต่หาร้านที่ไว้ใจได้นะคะมันจะมีแบบทอยกแบบเมืองรองกับงานทำมือของสุโขทัยค่ะ ถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับซิ่นศรีสัชนาลัยนะคะสามารถสอบถามนกได้ค่ะที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนกฝากกดติดตามด้วยค่ะหรือแอดไลน์ถามข้อมูลได้ค่ะยินดีให้ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับผ้าสุโขทัยค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ